สวัสดีค่ะ belgium ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อิสสวีร์ คลินิกนะคะ วันนี้ทุกคนเห็นว่าเบลใส่หมวกนี้คงงงว่าเบลจะผ่าตัดหรือเปล่า วันนี้ไม่ใช่นะคะ วันนี้เบลมาฉีด Botox ค่ะ ก็คือว่าตอนนี้นะคะทางอิสสวีร์ของเราเนี่ยกำลังมีโปรโมชั่นค่ะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยหน้าเรียวสวยกันใช่ไหมคะเราก็เป็นวัยรุ่นก็ยังรักสวยรักงามกันอยู่ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยที่คุยกับพี่หมอเมื่อกี้นะคะพี่หมอบอกว่าขั้นตอนแรกคือการฉีด Botox ส่วนขั้นตอนที่2เนี่ยก็คือการสลายไขมันบริเวณแก้มนะคะ ถ้าทำสองขั้นตอนเนี่ยจะทำให้หน้าของเบลเนี่ยเรียวขึ้นกว่าเดิมนะ ก็ยังไงที่ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันได้นะคะที่อิสสวีร์ คลินิกแล้วก็รับรองว่าเบลเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะว่าคลินิกนี้จริงๆไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
กัดกรามนะครับ ปล่อยครับ กัดครับ ปล่อยครับ กัดครับ เจ็บนิดนึงนะครับ ปล่อยครับ กัดครับ ปล่อยครับ กัดครับ ปล่อยครับ กัดครับ ปล่อยครับ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งข้าง
อ๋อ ไม่มีการเจ็บอะไรกันเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าไม่รู้สึกเลยรู้ว่าอากาศครับปล่อยครับ <laughs> ไม่รู้สึกนี่ฉีดแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สึก เอ๊ะหรือว่าเบลด้าไม่น่าใช่นะ <laughs> พี่หมอมือนิ่มมากเลยแล้วก็ ไม่รู้สึกเจ็บเลยทำไงดี นี่เบลไม่ได้โกหกนะคะเบลพูดเรื่องจริง
เวลา Botox ออกฤทธิ์เต็มที่แล้วเนี่ย หน้าเราจะต้องยิ้มได้ตามปกติต้องยิ้มได้สุด
อ๋อ แล้วบางคนที่แบบฉีดแล้วหน้าตึงแล้วยิ้มไม่ได้อย่างเงี้ยคืออะไร
แสดงว่ามันอาจจะไปโดนกล้ามเนื้อชื่อหนึ่งที่ชื่อว่าไลโซเลีย ทำให้กล้ามเนื้อตัวนี้ครับมันจะดึงจากตัวปาก
อ๋อ
มุมปากไปถึงบริเวณกรามพอดี
อ๋อ
ซึ่งถ้าสมมติว่าฉีดไปโดนกล้ามเนื้อมัดนี้ก็จะทำให้เรายิ้มไม่สุด
ก็เลย อ๋อยิ้มไม่ได
เพราะฉะนั้นการฉีดหน้าเรียวที่สวยจริงๆคือต้องฉีดแล้วไม่โดนกล้ามเนื้อมัดนี้แต่ทำให้โดนเฉพาะตัวกล้ามเนื้อเคี้ยวข้าวเท่านั้น
้
ซึ่งก็จะทำให้หน้าเรียวอย่างเป็นธรรมชาติและเวลายิ้มก็จะยิ้มอย่าง กัดครับ ปล่อยครับ กัดครับ ปล่อยครับ โอเค เรียบร้อยง่ายไหม
ง่ายแล้วเสร็จแล้วสองข้าง
ดูเร็วมาก ใช่
เลิศมากเลย
เนาะ
แล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะคะแล้วก็ไม่ปวดด้วย
อ่าฮะ ก็เดี๋ยวหมออธิบายเรื่องของการ
การรักษา
ปฏิบัติตัวนิดนึงหลังฉีด Botox นะครับก็หลังฉีด
ค่ะ
Botox แล้วงดการหลีกเลี่ยงการนอนราบอย่างน้อย3ชั่วโมง
อ๋อ
เนาะ งดการนวด นะครับ อย่างเช่นหมอฉีดไปที่บริเวณตัวกรามใช่ไหมครับพยายามอย่าเอานิ้วไปคลึงปล่อยมันเอาไว้ทำปกติเลย
ค่ะ อ่าฮะ ไม่ต้องไปยุ่ง
ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ
ค่ะ
2 อาทิตย์ ถ้าหลัง 2 อาทิตย์เนี่ยเราสามารถนวดสามารถคลึงได้แล้วตามปกติเนาะงดการทำหน้านะครับทรีทเมนต์อบไอน้ำซาวน่า
อื ม ค่ะ อ๋อ
เข้าห้อง steam ร้อนเนาะงดไว้เลยประมาณ
อืมอืม
2 สัปดาห์
2 สัปดาห์
เลเซอร์ทุกชนิดงดไว้ 2 สัปดาห์นะครับ เพราะว่าเลเซอร์บางอย่างมีโอกาสทำให้
สัปดาห์
โบท็อกมันหมดฤทธิ์เร็ว
อ๋อ
บางทีฉีดไปอาจจะไม่ได้ผล
แล้วอย่างนี้มีผลข้างเคียงไหมสำหรับแบบคนอื่นที่
ผลข้างเคียง
อย่างฉีดไปคือมีสารตกค้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับ ถ้าเป็น Botox แท้ 100%นะหมอย้ำว่าต้องผ่านอย.แล้วก็เป็น
อืมอืม
Botox แท้ 100%เนี่ย พวกนี้สลายหมดเกลี้ยง 100%ไม่ทิ้งสารตกค้างใดๆแน่นอน
อืม โอเค
นะครับแล้วก็ไม่มีผลในระยะยาว เพราะว่าพอหมดฤทธิ์แล้วก็จะกลับมาสู่ปกติ
ค่ะตอนนี้เบลก็ฉีดเสร็จแล้วนะนี่ก็ไม่เป็นไรเลยก็ไม่ตึงไม่อะไรมากตอนนี้ก็เรากำลังทำงานอยู่ยังไงก็ฝากให้ทุกๆคนนะคะใครที่สนใจที่อยากทำสวยหน้าเรียวเนี่ยก็ติดตามได้เลยนะคะที่ issavee clinic ค่ะตอนนี้เขากำลังมีโปรโมชั่นดีๆอยู่นะไงก็ใครสนใจก็รีบติดต่อมาเลยนะคะ ก็ยังไงก็จะได้มาสวยด้วยกันเนาะที่ issavee clinic เลยค่ะ